สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็มาพูดเรื่องนี้หน่อยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ เรื่องของตอนจบของซาโตชินั่นเอง อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าอนิเมะของซาชิได้จบลงไปแล้วเนาะ ใน 11 ตอนสุดท้ายของซาชิ ซึ่งโดยส่วนตัวผมอะผมไม่ค่อยชอบตอนจบ 11 ตอนสุดท้ายของซาโตชิเท่าไหร่เลยนะครับ จริงๆ ผมรู้สึกว่าฉากจบของโปเกมอนเจอร์นี่ดูดีกว่ามากๆเลยนะผมทั้งในแง่ของ บรรยากาศงานภาพเนี่ย ผมรู้สึกว่าดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เพราะว่าผมอะรู้สึกตั้งแต่ที่ดูแล้วว่าไม่ควรมีอะ11 ตอนสุดท้ายเนี่ยมันดูไร้ประโยชน์มากเลยอะมันดูไม่มีความจำเป็นต้องมีเลยก็ยังได้นะผม เหมือนแค่มาเติมเต็มนิดนึงว่าให้ เป้าหมายของซาชิเนี่ยมันแบบชัดเจนขึ้นนะเนาะแค่นั้นเองอะมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้11ตอนจริงๆเป็นแค่ตอนพิเศษสักตอนหนึ่งก็พอแล้วจริงๆนั่นแหละ ผมเลยจะว่าจะมามโนสักหน่อยแล้วกันนะว่าฉากจบที่ผมอยากให้มันเป็นจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ฉากจบแบบแรกที่ผมอยากจะให้เป็นเลยก็คือฉากจบแบบที่ซาโตชิเนี่ยได้แบบ แต่งงานกับเซน่าเองเพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องคิดอยู่แล้วเนาะยิ่งมาเจออนิเมะริโกกับลอยเนี่ยทุกคนก็ต้องคิดว่าเฮ้ยซาโตชิเนี่ย จบแบบได้แต่งงานกับเซน่ามีลูกเป็นริโกะอะไรแบบนี้ ใครก็ต้องคิดแบบนี้ทั้งนั้นแหละเนาะนั่นแหละ จนเจ๊งตรงที่ริโกะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับซาชิเลยนะครับนั่นแหละ เนี่ยคือฉากจบที่ผมคิดว่าน่าจะดีกว่า 11 ตอนสุดท้ายนะ ส่วนฉากจบแบบอื่นมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกอย่างเช่นแบบซาชิจบด้วยการแบบโดนท้าสู้จากที่ในคนอื่นไงเป็นแชมป์โลกอะไรแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ ผมว่าดีกว่า 11 ตอนสุดท้ายอ่ะ 11 ตอนสุดท้ายผมว่ามันดู นั่นแหละไม่จำเป็นต้องมีอะเนาะ จบแค่ โปเกมอนเจอร์นี่ตอนสุดท้ายก็พอแล้วจริงๆนั่นแหละอันนี้ก็มาพูดสั้นๆไม่ได้มีอะไรมากนะผมแค่ออกเชิงมาบ่นนิดนึงดีกว่าว่าผมไม่ค่อยชอบฉากจบ 11 ตอนสุดท้ายเท่าไหร่นะครับผมชอบ ตอนจบของเจอร์นี่มากกว่า ก็มีแค่นี้แหละครับ ช่วยกดติดตาม กด subscribe ให้ช่องผมหน่อยนะครับขอร้องละครับสาธุไปละ